สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ในช่อง kati.p กันนะคะว้าวโอเควันนี้เราจะมาเล่นเกมกันถ้าทุกคนอยากให้หนูเล่นเกมอะไร พิมพ์ใต้คอมเมนต์ช่วยทุกคนช่วยมากดติดตามหนูด้วยนะแล้วมาขอมาเป็นเพื่อนกับหนูโนอา35กันนะคะ เหงา แล้วอย่างไงก็เราไปเล่นกันเถอะ เดี๋ยวผมฟังตกหมดแบบ ตอนนี้เราจะมาเล่น Brush มันเกมชื่อว่าอะไรนะ จำไม่ได้ หนูจำไม่ได้ <sighs> ยิงธนูไม่มีชื่อ ปกติยากไม่เป็นไร ไป กำหนดเองกำหนดเอง ดีชายไปก่อน แล้วยังไงต่อ สิทธิ์ด้วย โนราว่าชื่อเนี้ย นะ ให้เกมน่าสนุกแน่นอน100%ฉันรู้วิธีเล่นแล้วย่า แต่เอกก็ยิงฉันใช่ไหมเออฮะ แล้วก็ จำนายตนเอง ต้องตายเปอร์เซ็นต์ บายบายอู้เสียงโคตรดังเลย ครั้งนี้ต้องระวังอ่ะ นั่นเราคอยแบบตอนนี้เลยนะ เพราะว่าหนูไม่มั่นใจ แล้วก็นะถ้าคืนหนูจะไปสู่สุคติอะ ไป คุณโชคดี ทิ้งประจุเอาไว้ แล้วไงต่อ กลัว ไกลต่อ จะเกิดอะไรบ้าง เดี๋ยวถ้าเขาออกมาเขาออกไปมารับชม พอดีว่าดูเราคลิปไม่เป็นอ่ะมันลงคลิปยังไงอ่ะ ถ้าใครรู้ว่าลงคลิปยังไงมาบอกหนูก็แล้วกันนะคะ ก็เพราะว่า เด็กเกิน กำหนดอย่างนี้คืออะไร โซดา จาแว่นขยะ วิตามิน ดีไซน์ป๊อปป๊อปป๊อป ไปกันเถอะ ใครพิมพ์ข้อความมาอ๋อไม่ใช่ มาคืออะไรอ่ะที่ ว้ายแล้วมันยิงอยู่ก่อนด้วยนะไปเมื่อกี้กองมาก เอ๊ะ ยังไงก่อน ถามว่ามี <laughs> ว่าแล้ว ทำไมอยู่ใต้ตลอดเลยอ่ะ คุณมีค่าใช้จ่ายหมดแล้ว Try again โอเคก็ได้ ไม่เอากำหนดเองนะปกติอะ เขาก็แบบ โอเค เราเล่นพูดที่เกาหัวดูเลย ไม่ป้อนได้ไหมอ่ะ อะไรรอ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  เปิดไปด้วยป้อนชื่อ ตัว R ก็พอละ ชื่อป้อนชื่อด้วยตัว R ชื่อ R โอ้ชื่อ R เออฮะก็คือ R ต่อไปนี่ก็กระสุนจริงนะ บ้า เออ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 เอ้ยอุยเป็นรัสตูดาสตุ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  ตุตุสตาจ้าเอออะไรอ่ะ ถ้าใครรู้ บอกด้วย ได้ยามาสองขวดหรือเปล่านี่ก็คือยาหรืออะไรอ่ะ หนึ่งช่องหนึ่งช่องหนึ่งช่อง ให้ตัวนั้นได้แต่พอดีนะคะ โคตรโกงว่ะ ไร้ประโยชน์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 มาก เออไร้ประโยชน์เออใช่ ขอแค่ข่าวเพลงไม่มีท่าอีกด้วยซ้ำไป เดือนที่แล้วได้แต่คนเจ็บมือ อู้น่าสนใจดีนะ อือฮึ หากุญแจมือให้นั่น แล้วจากนั้นก็ จริง น่าสนใจมาก แกะแล้ว อันนี้ต้องระวังนะ ละจังไง มัน ได้ของแล้วอ่ะ โกชัดชัด สม น้ำหนา อ่ะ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  แค้นมันหนักมาก มันไม่เก็บไว้กินทีหลังล่ะ เราจะไปหาแผลเลยแล้วก็เก็บไว้กินทีหลัง ได้กระจกมาเรื่องทำไม ก็ต้องใส่กระจกนะ จะได้หัวก่อน ก็ผิดพลาดอ่ะ อย่างนี้แหละ มัน เสียงมันไปด้วยครับ โอ้แต่ว่าตอนนี้ นี่แหละที่ผม อยากใช้นี่เพื่อการนี้ ขายให้หมดเลย ขายไม่ได้ ก็ไม่ใช่แล้วก็ เป็นที่ระบบแล้วก็จะ มีงาน ก็ นี่ นี่ เจอแต่นี่ นี่ ตอนนี้ผมเจอของนี่โคตรห่วยแล้วครับ โปรดเมตตาหนูด้วยเถอะ หนูเนี่ยไม่อยากตาย หนูไม่อยากตายหรอก ไม่อยากตาย ไม่เอา ไม่เอา ตายแน่แน่ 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 ขอเถอะ ต้องการยาด่วนเลย อยากได้ยาสักขวดดิ ไม่เป็นไร ไม่ดูของจ้า มา สีแดงทั้งคู่ ตาก็ละใบ เอ้ย หมอนั่นโหดอ่ะ หนูจะตายจริงแล้ว เอายามา เอายามา ยา ให้กูแก้แค้นมันอย่า หนูไม่ขึ้นแล้ว มีเท่าไหร่หนูเอาเท่านั้น แก้มาใหม่ ไม่ไหวแล้ว ใช่ หนูทำได้ ใช่ หนูทำได้แล้วท่านผู้ชม หนูทำได้แล้วท่านผู้ชม เย้ เคยเล่น ตั้งแต่เมื่อวานน่ะคุณยังไม่รู้ ไม่มีใครรู้ มันเริ่มจากฟ้าก่อนใช่ไหมครับ มันเริ่ม จากฟ้าใช่ไหม ดูสิ ฟ้าอันนึง ใช้ทุกอย่างใช่ไหมแดงหมด แก้แค้นหน่อย ก็จะมาให้เขามา กระจกเยอะทำไมลงเยอะนี่นี่ เอ๊ะ มา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไม่ว่าแม่อยู่ไหนไม่ว่าแม่เป็นใครใจต้องรับกลับมา แม่ฟังอยู่คิดถึงหนู หนูจะสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็ก ดี ตามใจปีศาจ ไม่อยากให้มันเนียนนะ แต่มันมีแบบ ไร้ประโยชน์ อย่างไร้ประโยชน์ ไอ้นี่ ก็ไม่อยากจะรู้ตัวเอง ก็น้ำอัดลมแก้วมันเยอะดิ มันตายก็จริงนะ ทำไมมันอ่ะ ดู ดีหน่อยที่ตาม บ๊ายบาย โกงชัดชัด ว้าวแล้วมันทำได้ไงวะ บาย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  นี่อันนึงนะไม่มีกระสุน อาจจะจบเมื่อไหร่อ่ะ มันโกงชัดๆอ่ะ มาดิหนูมียอยสามคนสี่คนนะ บ๊ายบาย อือฮึ ต้องการพื้นที่ โอ้โห ยอมเสี่ยงดู ยอมเสี่ยงไปซะ โคราชเต็มเลย ครั้งนี้ไม้กระจกมา อืม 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 จำนายระบบ ยังปวดยังแล้วทำไง ทำไงดี หมดแน่นอน100%ไอ้โกงเอ้ย ใจมาก เออ ทุกคนไปกัน อยากจะได้ของอะไรทีนะไปนี้ แต่ว่าตัวเต็ม ไม่สนแล้ว อะไรจะขอได้ นะเอาลงก่อน จริงต้องเกี้มันจะต้องเครื่องกันนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อะ ฟ้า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  แดกแดกฟ้า เขาเอา แดกใส่ก่อน เสี่ยงก็เสี่ยง ถ้าไม่เสี่ยงก็อดลอง ไปซะ เออท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่าการลีลาหนูเมื่อกี้อะฮะ ชนะแล้วท่านผู้ชม ที่เปิดดูสิ วู้ เย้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  เตะประตูสองครั้งใช้วิตามินไปหกเครื่องโซดา การจิตสับกับเย่คุณถูกบังคับให้ออกจาก เอา now เกิด